ประกาศสวัสดีแบบบอโปนกุ๊กกุ๊กคิเนสไปผมโอมเซชิวบิดปอกถอกหมดปลายนะครับผมไม่ต้องสงสัยนะผมว่าทำไมผมถึงมาถ่ายที่หน้าตะวันแดง ผมไม่ได้แบบค่าสปอนเซอร์เลยนะผมอันนี้คือตะวันแดงขอนแก่นพอพูดถึงขอนแก่นมันก็ต้องรู้นะครับผมเป็นเมืองของสจก็คือของแบงค์นั่นเองครับผมตอนที่ผมมาหาเขาแล้วผมก็มาทำคลิปด้วยกันแหละก็เป็นที่เที่ยวที่แบบเขาแนะนำให้พามาเที่ยวนะครับผมให้แบงค์ไอ้ยักษ์อะไรพามาเที่ยวก็คือมาเที่ยวตะวันแดงก็ได้แบบไปมันไปตืดไปตี้กันนะครับผมก็ เป็นที่แรกที่แบบพาไปเที่ยวนะครับผมก็จะมาเก็บความทรงจำนะครับผมที่ผมมาวันนั้นนะครับผมก็คือมารีวิวรถของแบงก์ก็คือจะเป็นรถอ่ารถ เอส พัน แบงก์ออก เอส พัน อ่าบักบักดุกเนี่ยไปออกรถมาใหม่ก็เลยแบบได้มาฉลองดีใจกับน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ ตั้งแต่ผมทำคลิปมานะผมมาครั้งนี้ครั้งแรกที่มาถ่ายกับแบงก์ก็คือผมไม่เคยมา ไม่เคยไปมาบ้านเลยมาคุยกันตรงนี้ดีกว่าเรา ผมนะครับผมผมไม่เคยแบบมาโอ้กินไอติมมาดิพอดีเลยพี่ ร้อนๆมาดิ โอนได้ไหมพี่เฮ้ยมีเงินสดเยอะแล้ว
โอนได้ครับ
ครับครับกำลังมาหาถ่ายรูปเล่นพอดีอืม คือผมอ่ามาที่ขอนแก่นผมมาตอนนั้นก็มามาถ่ายแต่ผมไม่เคยไปบ้านแบงค์เลยนะอันนี้มาที่แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้มาถ่ายกับแบงค์เลยแบงค์ก็ชวนตลอดแต่แบงค์นี่จะไปหาผมทุกครั้งเลยเวลาไปบุรีรัมย์ก็จะไปหาผมเอานมปังครับพี่เอาถ้วยดีกว่าพี่เอาถ้วยดีกว่าใช้ถ้วยดีกว่าพี่รู้พี่อยู่ขอนแก่นใช่ไหมครับ
ครับเลยครับ ใช่ครับ
รู้จักสจแบงค์ไหมครับ
อ๋อจอแบงค์
ครับ
คุ้นๆอยู่ครับ
สจแบงค์คุณ
ทีนี้ป้ายนะครับ
อะไรนะครับ
ป้ายป้ายป้ายโฆษณาที่
อ๋อเห็นเห็นอ๋อในป้ายนั่นแหละครับผมที่กำลังครับผมอ๋อนะครับพี่เขารู้อยู่สจแบงค์ก็คนที่อยู่ในป้ายครับป้ายหาเสียงของสจสวสทอะไรนี่ครับผม อ่าผมมาถ่ายตอนนั้นก็คือมาถ่ายเปิดอ่าออกตัวรถใหม่แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ถ่ายมาเลยเพราะว่าผมมี อ่า ช่วงหนึ่งที่แบบผมทำช่องมาแล้วช่องผมมันบินผมแบบ ท้อแล้วผมแบบเซ็งแล้วผมแบบไม่อยากไป หาใครไม่อยากไปถ่ายกับใครอะไรเงี้ยเลยไม่อยากเนี่ยผมก็แต่ก่อนเวลาแบงค์ไปหาผมแล้วก็จะไปหาแบบไปขอคำปรึกษาทำคลิปแรกๆจำได้เลยตอนนั้นไปกับน้องเกดน้องเกด ก็คือจะไปด้วยกันซ้อนเอสพันกันไปเลยสองคนน่ารักมากเลยสะพายกระเป๋าไอ้เกดก็จะมาแบบ เกดก็จะทำหน้าแบบชอบแบบงอนไอ้แบงค์ไอ้แบงค์นี่จะชอบด่าไอ้เกดเลยด่าแล้วเฮ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาก็แล้วแต่ไปไป <laughs> ผมก็จะชอบแซวเนาะไอ้แบงค์มันเลิกด่ายังมันเลิกด่ายังทุกวันนี้ผมก็ยังแซวว่ามันเลิกด่ากันยังนะผมแต่ตอนนี้ผมเห็นเขาอยู่ด้วยกันก็เป็นครอบครัว
นะครับ
ใหญ่แล้วเอาสองถ้วยแล้วครับผม
ครับ
ครับเป็นครอบครัวก็ผมก็มีความสุขแต่ต่างจากผมนะครับผมที่ตอนนี้ผมก็ก็เหมือนอยู่อยู่ตัวคนเดียวแล้วครับผมก็ แต่ก็มันก็ต่างจากเดิมแต่ก่อนที่เราเวลาผมจะไปไหนมาไหนนะผมก็จะตัวติดกันตลอดกับพี่แพนนะครับผมแต่รอบนี้ก็จะมากับตากล้องกันสองคนก็ถ่ายคลิปต่อไปก็จะไปกันประมาณนี้แต่ก่อนไปติดแก๊งทีมงานสายชิวโอ้โหหมดเงินเลี้ยงเต็มที่ผมแบบสปอร์ตใจปั้มเลี้ยงทีมงานผมอยากให้น้องๆชิวๆมีความสุขกันนะครับผม
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมผมไปบ้านสจแล้วกัน
ครับ
แวะๆไปถ่าย
เป็นเป็นยูทูบเบอร์เหรอครับ
ก็เพิ่งเพิ่งหัดทำ <laughs> YouTube เลยครับ
ดูคล่องดีครับดูคล่องดี
อะไรครับ
เหมือนเหมือนผมเคยเห็นใน YouTube ยังไงไม่รู้
อ๋อไม่
เคยเห็นหน้า
ไม่ไม่พอดีทำทำทำสีผมเรียนแบบเขาเวลามันอาจจะคล้ายๆคนก็เคยเคย
<laughs> เท่ครับ รอครับรอ
โอ้ยพี่ก็พูดไปทั่วพี่ได้เงินผมพี่ก็พูดไปทั่วไป
ครับ ครับรอครับจริงๆครับพูดจริงครับ
โอ้
<laughs> พูดจริงครับ
โอ้ พี่เนี่ย
ครับ
ได้เงินผมก็พูดใหญ่เลยกี่บาทพี่
สี่สิบบาทครับ
ไม่ลงทุนกี่บาทครับมาขายไง
ผมทำเองครับ
ฮะ
ทำเองครับ ใช่ครับ
อ๋อเลยไม่ได้ลงทุน
เราทำเอง
อ๋อทำเองเลยไม่ได้ลงทุนขายทำเองขายเองแล้วก็กินเองโอ้สุดยอดตอนนี้พี่ให้กำลังใจหน่อยผมกำลังหัดเริ่มทำช่องพี่ให้กำลังใจหน่อยอยากให้
คุณ อ๋อเราอยู่ช่องไหนครับเดี๋ยวผมจะไปกด
โอ้ขอบคุณ
กดถูกใจให้ครับ
ช่องสายชิวครับสายชิว
สายชิวใช่ไหมครับ
ครับพี่พี่ฝากฝาก
เปิดเปิดดูได้เลยใช่ไหม
ครับพี่ฝากฝากให้กำลังใจช่องผมหน่อยครับอ่ะอ่ะฝากฝากพูดให้กำลังใจช่องผมหน่อยครับอ่ะ
ได้ครับได้ได้ได้ ใช่ครับ
อ่ะพูดพูด พูดเลยครับผมให้กำลังใจช่องผมหน่อย
เป็นสายชิวใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ อ๋อทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้นครับ มันจะมีการมีผิดมีถูกมั่ง แต่เราก็ดีกว่าไม่ทำอะไรครับอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำทำในสิ่งที่รัก
อืมครับ
รักในสิ่งที่ทำ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ส่วนประสบความสำเร็จหรือเปล่านั้นอย่างน้อยเราก็มีความสุขในสิ่งที่ทำครับ
ที่เราได้ทำ
ถูกครับ
โอ้สุดยอดพี่ผมมีแรงบันดาลใจทำเลยผมเห็นเขาทำไปได้ดิบได้ดีผมก็อยากทำไงพี่
เรามีความ เราก็ต้องมีความ เขาก็ลองผิดลองถูกนี่แหละครับ
เหมือนกันนะพี่เหมือนทำไอติมไหมพี่เหมือนกันไหม
ครับผมชอบครับผมชอบทำไอติม
อ๋อ
ผมชอบกิน
อ๋อชอบกินไอติมไอศกรีม
ชอบกินถูกพอชอบกินเสร็จก็ก็หัดพอไหนมีอาชีพของตัวตัวเองก็หัดทำ
ครับ
หัดทำก็ขายเองทำเองขายเอง
ครับครับ
มันไม่ได้ทำให้เรารวยหรอกแต่ว่ามันก็ทำให้เรา
มีความสุขเราทำในสิ่งที่เราชอบแล้ว
มี อาชีพ <laughs>
อืมอืม ฮะโอเคเรา
ถูกต้องครับ
ไอศกรีมนี้ก็ ผมบอกตรงก็อร่อยจริงๆครับ
ครับนี่นะ
ซึ่งเป็นแบบแกทำเอง
สิบบาทได้เยอะมากครับ
ได้เยอะจริงๆยี่สิบบาทครับผมถ้าไปซื้อที่อื่นเยอะกว่านี้อีกครับ นี่ผมจ่ายแล้วผมโอเคไปนี่ก็จะเป็นรถที่พี่เขาไว้ใช้งานนะผมเป็น Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะใช่ไหมครับ
ครับ
สี่จังหวะเลย
สี่จังหวะครับ
ผมฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ ปั๊บโอ้ การอ่าขายการเขาเรียกขายไอศกรีมนะผมสิ่งที่จำเป็นเลยก็มีก็มีมีรถมีพ่วงข้างแล้วก็มีถังอันนี้จะเป็นพวกใส่พวกอ่า
แก้วครับ
อ่าใส่ว่าเขาว่าเราจะเป็นส่วนผสมอะไรนะครับผมแล้วก็สำคัญสุดเลยนี่ก็จะเป็นนี่
ครับกระดิ่งครับ
กระดิ่ง จำเป็นเลยคือรถไอศกรีมทุกคันต้องมี
ครับ
ตั้งแต่ยุคไหนจนยุคไหนแล้วต้องมีความจริงอ่าเราเป็นเปิดเป็นเครื่องเสียงหรืออะไรเป็นนี่ก็ได้แต่ว่าเอกลักษณ์เลยของรถไอศกรีมนะผม
ครับ ครับ
แต่อย่างนี้รู้เลย
ใช่ครับ
สายตรวจ ประมาณว่าสายสืบสืบแอบมาฟอร์มขายไอติมพี่เป็นสืบใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
พี่ผมทรงพี่ไม่ไม่น่าขายไอติมเลยพี่น่าเป็นทรงสืบ
โอ้
พี่พองตรงเถอะ
คนถาม บ่อยบ่อยคนแล้วแต่ว่าผมไม่ใช่หรอกครับครับมีคนมาว่าผมสายสืบอยู่เรื่อยแหละครับ
โอ
ไม่เป็นหรอก
้
ครับผมใส่มาตรให้ครับ
มาดยังได้เลยพี่ผมยังเอ๊ะทรงเดี๋ยวผมเปิดดูมีปืนมีอะไรได้ไหม
ครับ
ไม่มีครับพี่ผมขอลองขับด้วยนะลองลองแสดง โอ้ สี่จังหวะเป็นสี่จังหวะแล้ว
ครับ
เบาๆนะเบาๆตัวนี้หนึ่งนิด เออเอ้ยเอ้ยให้มันดับอ่ะ
มันต้องกำคลัตช์เรื่อย
อ๋อ
รถมัน
อ๋อรถมีคลัตช์
พูดง่ายๆคือถ้าเผื่อยังไม่คุ้นเคยนี้มันจะไม่ค่อยมันมันต้องคุ้นเคยนิดนึงครับผมขับแรกๆไอ้พวกนี้ผมก็ไม่ค่อยคล่องเหมือนกันเพราะว่า
อืม อ๋อ
ไอ้คันนี้มันเป็นแบบมันเป็นแบบมันเหมือนม้าพยศที่แบบเอาอะไรมาใส่แล้ว
เอามาเอา อ๋อเฮ้ยแต่ม้าก็ยังเป็นม้านะพี่
เราต้องเราต้องฝึกมันให้อยู่ตอนนั้นนี่ครับไม่มีอะไรหรอก
เออ ใช่พี่ เอาไอ้คันนี้พี่ซื้อมากี่บาท
ซื้อมาสองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดสมมติผมขอซื้อต่อสองหมื่นห้าตอนนี้เลยผมจ่ายพี่ขายไหม
ไว้ขายของดีกว่าครับ
เอาทำไมพี่ผมผมให้น้อยเหรอ
ผมผูกพันกับมันอยู่ครับดูแลมันดีผมรักมันครับของรักของห่วงเรา
โอ้ยพี่ เอาถ้าสามหมื่นนะสามหมื่นผมจ่ายตอนนี้เลยพี่เอาไหมสามหมื่นบาทพี่ไปซื้อคันใหม่ก็ได้
ครับรถผมไม่ใช้งานขายของนะครับ
อ๋อแต่ผมผมให้น้อยไหมผมไม่ได้
ครับ ไม่ได้ให้น้อยให้เยอะอยู่
แต่สองหมื่นห้าผมกล้าซื้อจริง
ผมต้องไปหาซื้อ
เป็นมี story ไงผมซื้อกับ
ครับ
รถคันนี้มีเรื่องราวผมเคยได้ซื้อรถคันนี้ครับผมกับสายตรวจคนหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่น ราคาเป็น story แล้วผมจะไม่ขายด้วยอนาคตราคาขึ้นคันนี้เออ
ครับ
อืมแต่ไม่ขายนะ
ครับ
อืมโอเคพี่สวัสดีครับพี่กินไอศครีมไหมครับ
มัน
พี่พี่กินไอติมไหมครับผมเลี้ยง ผมเลี้ยงเอาไหมครับ อ่ะจัดให้พี่คนหนึ่งเอาเชิญเอาให้พี่ อ๋อถ้าผมเลี้ยงผมก็ต้อง
เก่าขาย
ทำอะไรนะพี่
มาเก็บของเก่าขายครับ
เก็บของเก่าขายอ๋ออ๋อมาเดี๋ยวผมเลี้ยงไอศครีมพี่แล้วแต่ผมต้องทำให้เขากินด้วยพี่ เดี๋ยวผมทำให้พี่ทำไปเลยผมถือว่าผมเป็นมืออาชีพแล้วผมรู้พี่ทำปุ๊บผมรู้เลยนี่ครับอ่ะกี่ก้อนครับยี่สิบบาท
สามครับสี่สี่ก้อน
สาม สี่ มาดูการตักมาดูผมเซียนไหมมาดู โอ้ไม่กลมเลยหนึ่ง โอ้ไม่ได้ง่ายเนี่ยกว่าจะได้ยี่สิบบาทโอ้
ก็ลองถามดูครับ ครับ
อ่ะนี่แล้วกัน
อีกไหมครับ
อ่ะ อันนี้ใช่ลุงยศไหมเนี่ย
ไม่อยู่อยู่
ชื่ออะไรครับ
อันนี้อาจารย์ยศ
ใช่ไหมใช่อาจารย์ยศไหมเนี่ย
อาจารย์ยศเขาสั่งมาให้
ที่คนสักใช่ไหม
ใช่อาจารย์ยศ
ผมเพราะผมจำลายสักได้เนี่ยจะเป็นลายนี่
เขาตายไปแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละลายสักนี่ถือว่ามีตำหนินี่โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ
มันขี้เหล้ามันตายแล้ว
โอ้
ขอ
อืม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 ครับผมโอเคครับผมผมได้คนคุยผมได้คนคุยต่อแล้วครับผมอืม
ขอตัวก่อนนะครับ
โอ้ไป
มันไม่หรอกสักแล้วมันทำให้เราเสียเกิดมาเสียคนเนาะ
เอ้า
มันสักแล้วจริง
ขายดีนะพี่
เขาติดคุก
ครับขอบคุณมากครับ
อืม
ผมติดคุกมาสองสองครั้งนะผม
อุ้ย จะบอกว่าติดคุกจริงเลยพี่
ไม่อยู่ที่บัวใหญ่ก็อยู่ที่มหาชัย
ติดข้อหาอะไรครับ
คดีค่ายคดีในระหว่าง ดังแห อยู่กับพวกไอ้นั่นไงพวกรถซิ่ง คาบัม
อยู่อ๋อกับรถซี่
รถ รถซิ่งนะ
รถซิ่งอ๋อ
คาบัมคาบัม เปิดคาเสียคาบัมไง
ครับ
เพราะว่า
แล้วเราไปทำอะไรเขาทำไมไปพยายามฆ่า
ไม่ผม ไปเก็บบัตรเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ เพลิง
อืม
ว่า
ผมเกรงว่าจะกินลำบากผมอยากฟังเลยอ่ะต้องพูดไปเลยครับ
ว่าคนนี้ คนนี้เป็นคนแทงเขา
อ๋อ เขาได้ได้แทงเขาไหมล่ะครับ เอาเขาว่า
คุณคิด
อ๋อเฮ้ยก็ต้องรับแพะด้วยเนี่ย
ครับชีมันท้อใจตายหาชีวิตเนี่ย
อืม
มันต้องเป็นคนแบบมีงานมีการ งานก็คือเงินเงินคืองานเนาะใช่ไหม
เอาละเนาะ
ครับ
ไปได้แล้วนะผมนี่ ไปโอเคไงก็ขอให้มีการ
ครับผม ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
เรื่อยๆนะครับผม
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ครับผมอวยพรให้ผมหน่อยอวยพรให้ผมหน่อย
ขอให้พระเจ้าอวยพรหากินเป็นคนร่ำรวยครับ
โอ้ ครับอาเมน
ศีลอาเมนอาเมน
อาเมนโอ
ครับผมคริสเตียนผมพระเยซูผมนับถือคริสต์
โอเคครับผม อ๋อพระเยซู
ครับ
อ่ายกมือขึ้น
ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าประทานพระเจ้าประทานพรพระเจ้าประทานทุกสิ่งอย่างอาเมน
ขอบคุณพระเจ้า อาเมนฮาเลลูยา
ครับ
อ่า
โอ้รู้จักว่าพระเยซู
<laughs>
เคยเข้าเหรอ
มาโอเคครับผมเดินทางแล้วผมสังเกตนะตอนนี้เขาติดป้ายหาเสียงอะไรเยอะแยะเลยนะผมถามหาบ้านสจสอะไรเนี่ยเขาก็มองว่ามาหาบ้านพวกนักการเมืองนะผมสังเกตว่าการตั้งชื่อนักแต่ละพรรคสมมติผมจะไปเล่นการเมืองเนาะถ้าผมจะตั้งชื่ออะไรนะเนี่ยเนี่ยก้าวไกลไม่จับรวมไทยพัฒนาพรรคประชารัฐประชาธิปัตย์เนาะใช้คำศัพท์ในการตั้งจะส่วนมากจะเป็นศัพท์แบบประมาณว่าอ่าศัพท์เกี่ยวกับพวกเหมือนแบบคำศัพท์พวกอ่ากฎหมายพวกอะไรเงี้ยนะถ้าผมไปเล่นการเมืองผมจะตั้งชื่อพรรคอะไรมั้งพรรคเออพรรคพรรคยุวสมานเออสวัสดีครับ พวกเราพรรคยุวสมานนะครับผมรองนายกก็จะเป็นไอ้รุ่นรอดพวกอะไรเงี้ยนักถ้าอยากวันหนึ่งถึงวัยเนาะก็อยากจะลองไปเล่นสักครั้งหนึ่งให้มันสุดทุกวงการทุกวงการการเมืองเฮ้ย คือคือตอนนี้ผมผมรู้เลยว่าตรงไหนเป็นบ้าน บ้าน ไอ้แบงค์นะสจแบงค์นะ โอ้โหดูดู เห็นไหม คือไม่ต้องบอกเลยคือมันเป็นเหมือนโกดังเปิดมันในคลิปเลย ครั้งแรกนะในชีวิตที่ผมเคยมา จะมาจะเข้าไปเลยแหละในบ้านเนี่ย ไปจอดหน้ารถรถสไลด์มันโอ้รถเยอะเกิน อืม กูจะกล้าเข้าไปไหมเนี่ยอายเด้ด้วยนี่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 ด้วย รถสไลด์เขาด้วยเดี๋ยวขึ้น ขึ้นเรือไปเจ็ตสกีนี่วะซีดูซีดูด้วย หาขวมเอ้ยจอดมองนี่ละกูเฮ้ยเขาขวดน้ำไปทำไมปะ ผมก็เคยสงสัยนะเอ๊ะขวดน้ำไปทำไมแต่ก่อนผมไม่รู้นะผมโอ้ทำไมเขาต้อนรับเราดีแท้ผมไปเปิดกินพอมารู้ทีหลังแม่งเขากันมาเยี่ยวหาขวมเอ้ย ถ้าเราได้ซื้อก็คงจะเป็นสีม่วงนะ โอ้โห ซีดูก็ยังสีม่วง โอ้ พอเห็นอย่างนี้เราก็ถามว่ามีแรงมันดาลใจหรือแรงแบบกระตุ้นเราไหมมันทำให้ผมแบบ ไปนึกถึงอันเดิมอีกแล้ว ผมจะเห็นหน้ามันผมจะร้องไห้เนี่ยไม่ได้พูดเล่นเลย จริงๆ โอ้โหด้วยเป็นเหมือนโกดังเป็นเหมือนอะไรเลยนะโอ้โหอินฟินิตี้แบงค์อยู่ดีไปเรียกเลยไม่กล้าสองลูกกันไปเขินว่ะ เออ สวัสดีครับสจอยู่ไหมครับ มาหาสจครับ ไหนครับ โอ้ครั้งแรก ที่เข้ามาเอาตั้งแต่ทำคลิปกี่ปีแล้ววะ โอ้ดูนู่นให้มัน หนู
เฮ้ยพี่
โอ้
มายังไงอ่ะ
เฮ้ย ขอกอดหน่อยว่าไม่รู้จะพูดอะไรยังยังไม่อยากพูดเลยขอกอดหน่อย
ทำไมมาไม่บอกเลย
ครั้งแรกในชีวิตที่เคยมา
สายชิว
ชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ
จะร้องไห้วะ
คิดถึงพี่ปะ
เฮ้ยพอพอถ่ายปุ๊บจะร้องไห้เลยวะ
ทุกวันนี้เป็นยังไงพี่ ถ่ายคลิปจบบ้างหรือยังเนี่ย
ไม่จบเลย
ติดตามอยู่ตลอดเลยนะ เวลาไปร้องเพลงแล้วก็ดูดกัญชาบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ตอนนั้นมีความสุขแต่ตอนนี้แบบ
มีความสุข อ่ะเดี๋ยว
โอ้
ต้อนรับเข้าบ้านก่อน
เฮ้ยครั้งแรกเลยไม่เคยมาบ้านเลยนะ
อันนี้คือตั้งใจมาให้พี่นั่งเลยเนี่ยเอานั่งได้เลย
โอ้
มันเป็นนุ่มๆไง
โคตรดีเลย
ใช่เป็นนุ่มๆไงเอาละ
โอ้โหให้นั่งดีๆหน่อย
อันนี้เอาไว้แพ็คของ
โอ้โหเข่าเสียเลย
เชิญครับท่านสุลต่าน
โอ
เชิญค้รับนี่นั่งนั่งท่านเศรษฐีท่านนั่งนี่ก่อน
อันนี้ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นเศรษฐีแล้ว
คือพี่ชายเนี่ยเป็นพี่ชายสุดที่รักถ้าไม่มีพี่วันนั้นก็ไม่มีผมวันนี้
โอ้
วันนั้นที่ไปหาวันแรกยังจำได้อยู่เลย
ไปกับน้องเกดไหม
ไป
ใช่ไม่ใช่ไหมต้องเอพันหรือเปล่า
ใช่ไปกับน้องเกด ใช่เอสพันแล้วก็
โอ้โหยังเมื่อกี้ยังคุยกันบนรถอยู่เลย
เออ
ว่าวันนั้นเออเห็นมันไปทุกทีก็เราจะชอบแซว
ที่ที่เราไปรีวิวบักกวยบักกวย บักทอกบักกวยเล็กอ่ะ
อ๋อ เอ้ยในคลิปยังมีไหม
มียังมีอยู่
ในช่องพี่ไม่เห็นมีวะ
ก็พี่ช่องหายไปแล้ว
<laughs>
ก็ตอนนั้นไปหาพี่โอมนะ
อืม
อยู่ตอนช็อปอยู่ทางรถไฟอยู่เลย
อ่าฮะ
ตั้งแต่สมัยหนึ่ง
กี่ปีแล้ว
ประมาณสาม
สามปี
สามปีกว่า
อ่าฮะอ่าฮะตอนนั้นช่องบินไปรอบหนึ่งหรือเปล่า
ๆช่องบิน
อ่าฮะแล้วก็
บินด้วยแล้วพี่โอมช่วยบอกว่าเอ้ยมึงช่องบินแล้วมึงไม่มียอดวิวมึงมาถ่ายกับกูเดี๋ยวกูช่วยนะวันนั้นก็เป็นเหมือนการเปิดโลกใหม่ๆเลยแล้วก็ดีใจที่พี่ช่วยนะก็คลิปแรกล้านวิวเลยนะ
อือฮึ เฮ้ยเป็นล้านเลยเหรอ
ล้านวิวเลยแบบประมาณว่าไปหาสายชิวได้ collab กับคนดังเนี่ย
อือฮึ
คือไปพูดตรงๆไปเกาะดังแหละตอนนั้นก็ไปไปเกาะเอายอดวิว
ไม่ก็อยากอยากให้มาจริงๆแหละเราเราเป็น
เออแต่พี่โอมก็อยากให้ไป
อยากให้มาเลยจะเป็นเป็นน้องคนหนึ่งเราเราก็ดูคลิปนะดูในช่องนะ
ใช่
ในวันนั้นน่ะนี่คือเขาไปหาคำปรึกษาเราตั้งแต่ทำคลิปทำไงเอ้ยผมทำไงพี่คลิปออกมาดีไหมเฮ้ยปกออกมาดีไหมพี่เราก็อ๋อโอเคสวยแต่วันนี้พี่จะมาหาขอคำปรึกษากับแบงค์คืน
ใช่ ฮะ
มันกลับกันละ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อือแต่ว่าไม่ได้
คือ ด้วยความที่ตัวเองรู้สึกก็คือช่วงนั้นเหมือนผม ยังไม่เป็นอะไรเนาะ ก็พี่โอมก็คอยสอนทุกอย่างจนมีทุกวันนี้ครับ
อือฮึ
ก็ซาบซึ้งไม่เคยลืมพี่ชายเลยนะคือทักหาตลอดว่าเป็นอะไรแต่พี่ชายไม่เอาใครเลยช่วงนึง
มันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบไม่ไม่ไม่เข้าหาใครเลย
อืม
อ่ามันมี
อ่ะก่อนจะคุยเรื่องที่ว่า จะกลับมาใช้ชีวิตใหม่เนี่ย
อือฮึ
มันเกิดอะไรขึ้นทว่าชีวิตมันเป็นยังไงเล่าเล่าได้ไหมเล่าแบบให้คนดูรู้เลยแบบจริง
อืม อ่า เฮ้ยไม่ ตัดทุกอย่างทิ้งก็คือก็คือ ไม่นึกว่าจะเป็นกับตัวเองนะปกติเห็นอ่าแบงก์กับกันนี่จะชอบด่ากันเราจะชอบ
ๆอ่า อ่าทะเลาะทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเราจะชอบเซล
อืม
เราจะชอบเซลเราก็เห็นคนอื่นทะเลาะกันเฮ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าด่าน้องเขานะอย่าด่าผู้หญิงเราก็ไม่เคยด่าแฟนนะแล้ว
อ่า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  อ่า
อยู่มาวันหนึ่งเราก็เออเราก็กับแฟนก็อยู่ด้วยกันบ่อยๆแหละมันมีช่วงหนึ่งที่เรา
อืม
ทุ่มเทกับงาน
อ่า
มากก็มากเลยแหละแล้วก็ปล่อยเขาอยู่คนเดียว
อ่า
อยู่บ้านอยู่อะไรเดียวเขาก็ไม่รู้เล่นนั่งเล่นอยู่หน้า หน้าโทรศัพท์ทั้งวันเลยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย
อ่า คือมันเป็นจุดเปลี่ยนตรงที่เราออกไปทำงานเยอะไม่มีเวลาให้แฟน
อืม ไม่มีแล้วก็มันไม่สน
อันนี้ก็คือมันเป็นความผิดของเราด้วย
ก็น่าจะใช่
หรือว่าเราต้องการเราโฟกัสกับงานแล้วตอนนั้นเรา
เราโฟเราเราทำเพื่อครอบครัวไงเราอยากให้เขามีอยากให้อะไรนะ
อ่าคือเราก็อยากหาเงินได้เยอะให้ครอบครัวมีความสุข
เงินทุกบาทเราให้เขาถือทุกบาททุกสตางค์
อ่า
อืม มันก็มีช่วงหนึ่งที่
แล้วเป็นยังไง
ทะเลาะกันก็เรื่องแบบนี้แหละ
อืม
พี่หนีมาขอนแก่นเอ้ยแบบมาร้อยเอ็ด
หนีมาอยู่ร้อยเอ็ด
มาร้อย นี่ร้อยเอ็ดมาช่วงหนึ่งมาอยู่ร้อยเอ็ด
ก็คือแยกกันอยู่เลยคือเราเราเหมือนว่าเรามามาพักสงบสติอารมณ์
แยกแยก พักเลยแล้วก็ไปทำคลิปแล้วคนก็งงว่าหายไปหายอะไรอ่ะโอเคเราก็
อ่า
พอมันห่างกันก็คิดถึงก็กลับมาก็มาอยู่เหมือนเดิม
อ่า
อืมพอกลับมาเหมือนเดิมเราก็มาจะจะมาทำงานโฟกัสเรื่องงานเหมือนเดิมเลยเราก็ทำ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 
อ่าก็คือกลับมาคุยกันปกติแล้วเคลียร์ใจกันแล้วเรียบร้อย
อ่าปกติเสียใจเขาก็กลับมาทำคลิปเขา
อ่า
มาเข้ากันอยู่ด้วยกันนี่ด่ากันนี้เลย
อ่า
ด่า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  ด่าเสร็จก็หนีออกจากบ้านเข้ามาอีกปุ๊บก็กลับมาดีแล้วด่าด่าถึงขั้นแบบจะไม่แบบลงไม้ลงมือมีทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
จนเราได้ไปอยู่เราหนีไปอยู่บ้านเพื่อนคนหนึ่งปกติเราจะไปหาสังคมที่คนต้อนรับเราก็จะเป็นอย่างแบงค์เป็นคนร่ำคนรวยแบบไปอยู่กันทีมงานใหญ่ๆเขาต้อนรับพี่โอมอะไรเงี้ยเรากลับไปอยู่บ้านนอก
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ไปอยู่กับเพื่อนกินเหล้าขาวเหมือนที่เราเป็นเด็กๆเป็นอยู่เคยเล่นกับเพื่อนไปหาเพื่อนที่สมัยเราเป็นเพื่อนที่เราอยู่ด้วยกันมาเด็ก
อ่า อืมอืม
บ้านเขาไม่มีอะไรเลย
อ่า
อยู่กันแบบเป็นกระท่อม แอร์ไม่มีพัดลมยังไม่มีเลย
อืม อืมอืม
อ่าฮะเขาใช้แบบโซลาร์เซลล์ธรรมดาอยู่กันกับแฟนสองคนแต่ดูเขาแบบเหมือนมีความสุขไม่ทะเลาะกัน
อืม เออ
แล้วกันเราคิดว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาแบบ ไม่เห็น
ไม่เห็นพร้อมเหมือนเราเลย
มี อืมทำไมเขาดูมีความสุขไม่เห็นมีปัญหาชีวิตของเราเขาก็อยู่ได้เขาพาชวนพาไปตกปลาทำน้ำพริกกินอยู่ดีไปเด็ดผักอะไรไม่รู้มาตำตำตำ
เออ เออ เออ
เป็นให้เรากินเรากินเฮ้ยอร่อย ไปนอนกับมันเป็นอาทิตย์
เออ เออ
เป็นอาทิตย์เลยหมดเงินไม่กี่บาทประมาณ
อืม
ไม่กี่พันเราซื้อที่ไอ้ค่ากินนี่คือค่ากินเหล้ากับอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
กับที่เราไปอยู่ของคมอย่างนี้เราโอ้โหแม่งอ่ะแม่งเลี้ยงไปกับลูกน้องทีปิดโรงแรมขอเช่าโรงแรมขอเช่าทั้ง
อืม อืม
ห้องทั้งตึกทั้งสิบสิบห้องเลยอยู่ในแก๊งสายชิวไปเที่ยว
อืม
ตามปิด เราเหมือนจะมีทุกอย่างแต่ว่าเราไม่มีความสุข
อืม อืม
แต่เราเห็นเพื่อนมีเราจากวันนั้นเราตัดสินใจเลยตื่นมาเหมือนแบบไปชดชีวิต โทรหาพี่พี่ ผมอยากขายมัดแตง
อ่า ขายเลยเหรอ
ขายไปเลย
ขายหรือยัง
ขายไปแล้ว
ตอนนี้คือขายมาแตงไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ขายเพราะว่าก็จะมีเรื่องไอ้นี่อยู่
เราเราคิดอืมมันก็พูด <coughs> เขา ก็คือเราอยู่แฟนเป็นอ้าวแน่จริงว่ะคนขายรถด้วยเอ้า
อ่า
ก็ขายเอาขายก็ขายก็ขายถ้ามึงว่าแบบมึงไปมันประมาณอะไร
อ่า
ก็มึงเท่ไงมีรถขี่ไง
อ่า
หรือว่าทะเลาะกันประชดประชันต่างคนต่างประชดกันเราอ่ะ
ประชดประชันกัน อ่าอ่า
ไม่เกี่ยวไม่ขี่อะไรได้คนจะรู้คนรู้จักอยู่แล้วใครเขารู้จักกูอยู่แล้ว
ด้วยความที่เหมือนว่าเคยไปอยู่ในสังคมที่ไม่มีอะไรเขาก็รักกัน เราก็เลยเป็นความรู้สึกว่าถ้าจะประชดประชันกันเรื่องแบบนี้งั้นกูขายทิ้งแม่งกูไม่ต้องมีดูดิมันจะเป็นยังไง
อ่าเนี่ยก็เลยลองขายจริงเลย
เป็นยังไงทีนี้ ดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิม
ก็ มันก็ มันก็เหมือนการประชดกันอ่ะมาคิดได้เดี๋ยวมันมีคน
อืม คืออันเนี้ยจะพูดก่อนเลยว่าที่เราคุยกันเนี่ยเราไม่ได้พาดพิงถึงเจนะ เราก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีหรือว่ามาพูดในมุมเสียหายของคนซึ่งมันเป็นเรื่องของคนสองคน เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็อาจจะมีบางมุมที่พี่ปรับไม่เข้าใจกันซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงสำหรับเราก็ได้แต่สำหรับเขามันอาจจะกระแบบความรู้สึกเพราะว่าอย่างผมเนี่ยด่าผม แบบคำหยาบอ่ะผมยังไม่โกรธเท่าพูดแบบ พูดเล็กน้อยแต่แม่งโดนใจอะไรเงี้ยติดใจ มันก็จะความรู้สึกหลายๆแบบแต่เป็นห่วงแหละเพราะว่าช่วงหลังๆพี่โอมแบบ คือถ้าพูดแบบเพื่อนกันคือพี่ปล่อยชีวิตมากอะ
คือเป็น
ปล่อยเวลา
เป็นปีๆเลย
อืม
แต่ไม่บอกใครไม่บอกนี่เลยไม่บอก แต่นี่เขาเป็นห่วงแล้วก็แบงก์ก็โทรจะถามจะทักหาตลอด
ใช่
พี่โอมไม่เลยเห็นมาหาหนูคือแต่เรา ในใจเรามันมันจะอยากไปสนุกแต่ในใจมันก็ยังเศร้ามันเป็นเป็นสองอย่างเวลามาหามันสนุกนะตอนเล่นด้วยกันมันสนุกเวลาถ่ายคลิปด้วยกันมันสนุกพอกลับไปอยู่คนเดียว
อืม อืมอืม เป็นอีกแล้ว
นั่งร้องไห้เลย
เออ
เห็นหน้าเมื่อกี้ตอนเดินจะจับกล้องมาถ่ายนะ
อืม
ยังบอกมันให้พี่จะร้องไห้วะเนี่ย
เออ
พี่จะร้องไห้ถ้าพี่ร้องไห้พี่ถ่ายไม่ได้นะ
เออเข้าใจเข้าใจคนเราแม่งมันมีช่วงชีวิตที่ขาขึ้นสุดลงสุดไปพี่
ไม่นึกว่าจะเป็นกับพี่
แต่ไม่ทิ้งอยู่แล้วคือเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนี่รถ คัน อาร์ วัน เอ็ม อะไรยังติดสายชิวอยู่เลย จริง ไม่เคยทิ้งอยู่แล้วพี่ชาย แต่คิดว่าตอนนี้ชีวิตเริ่มโอเคหรือยังยังคบกันอยู่ไหมกับเจ๊ตอนนี้
ก็ทำไมก็ก็คุยก็คุยอย่างเวลานี้ก็ได้คุยกันคุยกันเวลาไปหากันเนี่ยก็
คือ มันเรามีลูกอ่ะ
แยกแยกกันอยู่เลยนะ
เรามีลูกนะพี่
นี่จะบอกตลอดเลยว่าเรามีลูก
ใช่
ใช่อันนี้คือถ้าเกิดไม่มีลูกนะผมนะผมน่าจะไม่อยู่ที่บุรีรัมย์เลยเคยเคยคิดตัดสินใจจะไปอยู่ที่จังหวัดอื่นแล้วแบบปิดตัดทุกอย่างเลยไม่คุยใครจะหายไปเลย
อืม อืมแต่ว่ามันอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกพี่เพราะลูกก็ต้อง
นั่นแหละ
เจอสังคมเวลาเขาถามว่าเอาพ่อไปไหนแม่ไปไหนเนี่ยมันจะไอ้นี่เราก็ถ้าปรับกันได้ก็จะปรับกันจะดีกว่า แต่บางสิ่งบางอย่างเวลาเราเจออย่างเงี้ยเราก็เข้าใจนะพี่นะ โอเคแล้วตอนนี้จะกลับพร้อมที่จะกลับมาทำคลิปสนุกสนานหรือยัง
อืมก็ เริ่มดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วเพราะว่าเลิกกินเหล้าไปสัก
อืม
สักระยะ
คือพอพี่โอมกินเหล้าอ่ะพี่โอมจะเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ คือเหมือนพี่จะไม่เอาอะไรเลยอะ
ก็เหมือนที่กินตอนนี้ที่กินนะเหมือนตอนนั้นมันกินสนุกแต่ตอนนี้กินเพื่อให้ลืม
อ่า
แล้วพอลืมไหมมันลืมได้พอมันตื่นมามันก็เป็นไงมันตื่นมาเงี้ยตื่นมาแล้วมองกระจกไม่จับโทรศัพท์เลยไม่ดูไม่อยากไปดูเลยเห็นแบงค์โพสอะไรก็เห็นนะแต่ไม่กดไลค์ไม่อยากดูเห็นเลอะไรบางทีแม่งไม่อยากเล่นโทรศัพท์วางไว้เปิดดูช่องลิงก์ไม่ดูไม่เกิดไปดูคลิปอะไรเงี้ย
เป็นเหมือนเดิม อืม อืม กินเหล้ามันไม่ได้ช่วยให้ลืมนะพี่ กินเหล้ามันเมาที่ร่างกายเมาที่หัวสมองอะ แต่ใจมันไม่ได้เมาด้วยนะพี่ สุดท้ายเนี่ย มัน ตื่นมาพอมันส่างใจเราก็ยังบังคับให้เราคิดถึงเรื่องอย่างนั้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นน่ะเวลาจะเป็นตัวช่วยแต่มันอยู่ที่ว่าเวลาที่เรา จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองหรือว่าปรับเปลี่ยนความรู้สึกเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานนะพี่อันนี้คือเป็นห่วงนะครับคือผมไม่ได้แบบว่ามาพูดเอาหล่อหรือว่าอะไรนะคือเราบางทีเราเป็นห่วงพี่ในความรู้สึกจริงๆเพราะอันนี้มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับพี่โอม ด้วยความที่มีปัญหากับที่บ้านมีปัญหากับแฟนมีปัญหาหลายๆอย่างที่มันลุมล้อมเข้ามาด้วยความที่มันหลายๆเรื่อง มันโถม
มันรวมเยอะเลยนะเยอะจริง
มันโถมทำให้แบบว่าเหมือนชีวิตเราเนี่ย ทุกวันนี้กูยังเหลืออะไรอยู่ไหมมันจะคิดแบบนี้ไง แล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนพ้องที่เคยด้วยกันมาเนี่ย มันก็จะตัดตรงนั้นออกไปแล้ว คือพี่เป็นคนไม่เปิดรับเพื่อนด้วย <coughs> นั่นแหละ แล้วเหมือนเรามาปรับความเข้าใจกันคลิปนี้ก็คือพี่โอมมาหาก็ดีใจ ไม่ได้อยากให้มาดึงดราม่ามาเศร้านะแต่เราอยากรู้จริงๆว่าเอ้ยทำไมถึง
อันนี้อันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยเนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละ
ถึงมีปัญหา ก็คือสรุปแล้วมีปัญหาเรื่องครอบครัว
อือฮึ
ถ้าเราพูดตรงๆเลยคือมีปัญหาเรื่องครอบครัวภายในบ้าน ทุกวันนี้หนูก็อยู่ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วทุกวันนี้มีโรงกลึงเป็นของตัวเอง
นี่เห็นใช่เห็นเห็นมีทุกอย่างก็ดีใจนะดีใจแบบก็ดีใจแต่
ใช่ครับ ก็แบ่งโซนเลยโซนทำฝาสูบลูกสูบก็อยู่ข้างในโซนทำเสื้อสูบก็อยู่ฝั่งนี้ทำข้าวเหวียงก็อยู่ฝั่งนี้ ทั้งบ้านนี่มีช่างสองคน ไม่ใช่ช่างหรอกมีคนทำสองคนถ้าที่นี่ไม่เรียกกันว่าเป็นช่าง
อือฮึ
คือเป็นเหมือนแบบอยากทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ของเล่นเนี่ยมันเป็นของเล่นดีกว่าเราทำแล้วก็มีความสุขเราได้เงินกับมันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
ในช่วงหนึ่งพี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ในช่วงเวลาหนึ่งคือทำงานมีความสุขมากทำจนจำได้เลยตอนซื้อมาแต่งแรกๆดีใจกัน
อืม อืมเราก็ดีใจ
เฮ้ย แบงก์ก็ดีใจเฮ้ยแบงก์ไปซื้อดิแบงก์เอาครับกำลังขายรถก็คุยกำลังขายเนี่ยพอซื้อไปแล้วไหนวิดีโอคอลไปซื้อรถเนี่ยผมก็ดีใจเนี่ยเฮ้ยก็คุยแฟน
เออ ช่วง เออ
เฮ้ยดูแบงก์ซื้อแล้วนี่เฮ้ยซื้อตามเราเลยแบงค์ครับไอเลซื้ออีก
ใช่
อืมก็ซื้อกัน
ช่วงหนึ่งมันเป็นช่วงที่มีความสุขที่คือสมัยพวกเราต้องบอกเลยว่าไม่มีการอิจฉากันเลยนะ จะดันกันให้ทุกคนได้ดีเลยแต่ว่าช่วงหลังๆเนี้ยด้วยความที่เราไม่ค่อยได้ติดต่อกันด้วย ไม่ได้ติดต่อเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคือเราห่างกันนะเว้ยแต่มันเป็นเพียงเพราะว่า พี่โอมเนี่ยเขามีปัญหาส่วนตัวก็เลยทำให้แบบไม่อยากติดต่อใครด้วยความที่ไม่อยากติดต่อใครเนี่ยคือเขาไม่อยากให้คนอื่นมาเครียดกับเขาไงใช่ไหมรู้สึกอย่างนี้ปะ
ก็เครียดจริงๆ
ถ้าเผื่อจะโทรหาแบงค์ไอ้เหี้ยแบงค์มันจะเครียดกับกูเพราะว่าอันนี้อันนี้คือความรู้สึกนะ
ไม่กล้าพูดเพิ่งเพิ่งมาพูดหลังๆเนี่ยเพิ่งมาพูดเลยเลยได้มา
เออ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับย้อนแชทดูได้เลยคือพี่โอมเขาจะเป็นคน เจ็บแล้วเก็บอ่ะเขาจะเป็นคนที่เจ็บอะไรแล้วเขาก็จะเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะ พูดตรงเหมือนพี่ทำร้ายตัวเองเลยนะจะเอายังไงต่อกับชีวิต คิดว่าจะเดินหน้าไปทางไหนจะกลับมาทำคลิปให้น้องๆดูไหมความเฮฮาของพี่โอมที่เคยทำให้น้องๆอยู่ที่บ้านยิ้มได้ พี่โอมเคยไปถ่ายคลิปตรงนี้น้องๆวิ่งมากอด
อือฮึ
พี่โอมเคยไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้น้องๆวิ่งมาหามาดีใจเอ้ยพี่โอมเฮฮาสนุกว่ะแต่ก่อนถ่ายคลิปกับลุงแซมมั่งถ่ายคลิปกับคนนั้นคนนี้ถ่ายคลิปกับหนูมีแต่เรื่องตลกไม่มีให้เครียด
ไม่เคยเครียดเลยเพิ่งมาเป็นเนี่ย
แต่ทุกวันนี้พอมันเป็นแล้วพี่คนดูเขาก็พูดกันว่าผมเครียดจากงานแล้วมาดูพี่โอมเศร้าเนี่ยเครียดกว่าเดิมอีกมันก็
ลูก เอฟ ซี โทรมาหาทั้งญาติพี่น้องโทรมาพอปล่อยคลิปล่าสุด
มันก็มันก็จะติดลบไงพี่ก็ได้ว่า ถามว่าเดี๋ยวจะกลับมาเป็นคนเดิมได้ไหมมาได้หรือยังพี่จะโอเคขึ้นไหม
ก็
ก็ยังมีเพื่อนฝูงอยู่นะ
เอางี้ผมก็ต่อไปแล้วกัน ผมก็จะพยายามแล้วกันพยายามแบบเรื่อยๆเลย
อ่า พยายามปรับเปลี่ยนเพราะน้องๆทุกคนพร้อมให้กำลังใจพี่โอมอยู่แล้วทุกคนโตมาด้วยกันเห็นมาด้วยกันอยู่แล้ว
ไปเรื่อยๆ พยายามพยายาม มันอาจจะยังไม่เหมือนเดิมในเร็วๆนี้แต่ว่าก็ อนาคตผมจะจะจะกลับมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วต่อไปเวลาแบงค์ ไปบุรีรัมย์หรือบางทีแบบแบงค์ไปอ่ะพี่ไม่ได้ไปก็คือพี่ ไม่มันมันมันเราทุก
คือผมไปบุรีรัมย์บ่อยมากอ่ะคนดูแต่ผมผมไม่กล้าเข้าไปหาพี่โอมอ่ะด้วยความที่ คือถ้ากูจะดันทุลังเข้าไปอ่ะแล้วเขาไม่คือคือตัวเขาเองอ่ะ
กำลัง
เขาเขาเฮิร์ตอ่ะมันก็เลยแบบว่า
บางที เออจริง เลก็ไปนะพี่ก็ไม่ไม่ไม่เคย
อ่า
ทุกคนไปก็ทักหาตลอดไม่เขาไม่ได้แบบทิ้งไม่ได้ลืม อะไรเงี้ย แต่ผมก็ว่าเฮ้ยกูยังอยากอยู่อย่างนี้ก่อนวะได้ไหมอะไร
เพราะว่าน้องๆชอบถามว่าทำไมไม่ไปถ่ายคลิปกับพี่โอมบ้าง คือ
แบงค์ทักหาตลอดเลยเขาทักหาตลอด
เราอะอยากไปถ่าย
อยากมาถ่ายตลอด
แต่ถ้ามึงลองแบบมึงลองเห็นพี่มึงกำลังเศร้าและร้องไห้มึงจะถ่ายคลิปเขาไหมล่ะ เนี่ยแต่คือมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถพูดได้ เราเข้าใจก็อยากให้พี่มีชีวิตที่ดีทั้งนั้นแหละกลับมาทำคลิปเดี๋ยว collab กันเหมือนเดิม ไปเที่ยวด้วยกันขี่เวฟขี่เอสพันขี่อะไรได้หมดอะ ไปหาเที่ยวกันดีกว่าแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขพี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยคือชีวิตพี่จะไม่อยากให้ชีวิตพี่ติดลบไง
อืม อืมแต่ก็มี
คลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่า ผมโคตรดีใจเลยนะ ที่ได้พี่ชายคนเดิมกลับมา
ที่เมีย เฮ้ยแล้วก็ดีใจว่ะที่ได้คุยเหมือนได้ระบาย
ได้ระบาย
ไม่กล้าระบายเลยเอ่อจะพิมพ์อย่างเงี้ยจะระบายจะคุยเนี่ยทางมือถือมันก็อีกแบบหนึ่งกับการมาคุยเงี้ย
เออ ใช่เจอหน้ากันมันสนิทใจมากกว่าลูกน้องยังอยู่ครบไหมพวกไอ้เบาหวานเปียกอยู่ไหม
ก็อยู่แหละมันก็โทรหาให้กำลังใจพี่ผมช่วยพี่มาเถอะมันตามตลอดเลยเราไม่อยู่บุรีรัมย์
เออ เออ
เราไม่อยู่ในเมืองเลยเราไปอยู่ที่
แล้วแล้วร้านเรายังอยู่ไหมร้านสายชิว
อยู่อยู่เหมือนเดิมเนี่ยแต่เราแบบไม่เอารถลง
แล้วแล้วใครเป็นคนดูแลร้านตอนนี้
ให้แอดมินออย
แอดมินน้อยแล้วใครอีก
อ่าก็มีประมาณมีหลายคนมีต้นมีตะกล้องแล้วก็ดูร้านเรามีผู้หญิงมีอะไร
อ๋อคือเราก็ยังเปิดร้านขายรถเหมือนเดิม
มีน้อง แต่เรา อยากเอารถอะไรลงๆก็บอกมันมีเพจลูกค้าก็ทักมาขายอะไรเงี้ย
อืม
ก็เราก็ไปรับซื้อเงี้ยแต่มันจะน้อยลง
เอาถ้าถ้าอย่างนี้ตีราคารถให้สักคันได้ไหม
เอาลองไหมล่ะ
อ่าลองลองอ่าอยากรู้อยากรู้ลองสักคันหนึ่งมาหน้าบ้านหน่อยไป
อ่ามามาเออมา
ใช่
มันก็ได้ไงอันนี้เผลอขโมย
คืออันนี้คือผมอยากได้จริงๆผมก็เลยไปเห็นอยู่ร้าน Big Bike อ่า Mister Bike Shop
มิสเตอร์ไบช็อป
ผมก็เลย ทำท่าเดินเข้าไปดูของ
เดินเปิดเบิ้งของ ตอนตอนตอน
พอเขาหันหลังปั๊บผมก็ปุ๊บ
ปั๊บ
อ่า
อ๋ออะไรทำทรงสมมติอ่ะของวางอยู่ตรงตรงหลังเบาะเนี่ยเอาเดี๋ยว
เดินไปปั๊บ ก็ทำเป็นดูโอ้